สวัสดีครับวันนี้ เรามาดูรถนะครับ ที่ Beast Bike Shop นะครับ แถวสายไหมนะครับ สำหรับคนที่อยากได้นั้น เขาก็คือ แต่แน่น คุณดูอะไรครับเนี่ย
มาดูอะไรครับให้ ให้พี่ๆเขามีราคารถด้วยเราก็จะมาดูรถด้วย
ส่งรูปให้ดูหรือยัง
ยังเขาว่าเอามาให้เขาดูนิดนึง
เขายังไม่มา
รถรุ่นอะไรพี่ผมโดนแค่ อ่าพี่เอาเอารูปมาให้ดูนะไทยดินครับ
สี่ร้อยเท่าไหร่เนี่ยสามแสน แหม งามนะครับ งาม ไหนพี่เติ้งคันไหนคันนี้เหรอ เออพี่ทีร้อยพี่ คันนี้ทีร้อยนะครับสองหกเก้า คันนี้นะครับที่พี่เติ้งเรามาดูนะครับ โกไล หรือเปล่า อันนี้สวยนะครับ นี่จะเป็น ดูคติ สแคมเบอร์ งาม
อาจจะไม่เอาคงที่ อาจจะเป็นตะวันออก ผมว่ามันก็พูด อย่างเดียวเออผมว่ามันก็พูดนะ สี่ แพงเลย นี่เดี๋ยวลองที่สี่ร้อยนะ สี่ร้อยถ้าดาวแตก ผ่อนสี่ปีนะ ไอ้โจ๊กมันไม่ได้ถามเขาถามไปนะไม่ได้เอา
อืมเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
ส่งรูปไปให้แล้วนะพี่นุ๊ก
เต็มว่าเต็มว่า
ไอ้โจ๊กบอกว่ายังไม่เปิดดูหนามส่งอะไรมาให้ดูนะ
เต็มว่าสวยกว่า
เอ อโอ้ต้องคันนี้พี่
ร้อยต้องกี่ร้อย
มันแก้แล้ว
ตอนนี้ครับเปลี่ยนความจับจ้องมาตรงทีร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ดำเมี่ยมเลยครับ
ดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ทีร้อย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 แต่พี่ก็แปลดิรถคันนี้สีเทา
เดี๋ยวเราซื้อสีมาพ่นให้ก็ได้ เดี๋ยวหนูซื้อสีมาพ่นถังให้ก็ได้
<laughs> โอ้ คุ้มนะครับระหว่าง ตัวทีร้อยนะครับกับ Speed Twin นะครับ
สี่ร้อยฮะ
ทีร้อยครับ ทีร้อยครับ เสียงเท่านี้ก็พอแล้วพอแล้วพี่ ทีร้อยแล้วพี่
ต้นหน่อยต้นหน่อย
พี่พี่ใส่เกียร์หน่อยพี่พี่เติ้ลเบิ้ลหน่อย เหมา แถวนี้น่าจะเหมาไปเลยนะครับ
สี่ร้อย นี่ต้องงาน
เออมันต้องอย่างงี้พี่
ต้องงาน เหมือนเสื้อครับเสื้อเติ้งเลยทีร้อยอ่ะ
โอ้ย
อ่ะ
เป็นภาพฮาเล่เลย
ก็ไม่ได้ต่างหรอกพี่ท้อเสียงท้อ เอ้ย
เพราะคันนู้นเพราะป้า
เช็คดูภายนอกก็ดี
นี่เริ่มมีแล้วครับแค่ดูภายนอกก็รู้แล้ว เริ่มมีคำพูดนี้ออกจากปากพีเตอร์แล้วครับตอนนี้เขากำลังมุดดูรถอยู่นะครับ เกิดความลังเลสงสัยนะครับ
เดิมนี่เดิมยันลมลมยางจะสูดเลยนะลมยางเนี่ยเดิมเดิมทั้งคัน
ขนาดนั้นเลยนะ
เอาดิเอาดิ ตอนนี้นะครับ พวกเรากำลังบิวพีเตอร์นะครับให้ ออก สี่ร้อยนะครับ มันเท่จริงๆ โอ้เขาจะยอมหรือเปล่า
เดี๋ยวเราวางเงินจองนะครับ แล้วก็สามารถเอาเบาะกลับไปได้เลย รับเอาเบาะไปครับ
แต่พอเจ้าของร้านเดินมาบอกมึงมาเล่นอะไรกับรถกูเนี่ย
เอออ่ะสี่ร้อย
เฮ้ย ยอดต้องอย่างนั้นพี่จองไปเลยไป
โอ้ย
ไป
มันบอกเอาสี่ร้อยแล้ว
ไป โอ้ยถือว่าประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ครับพี่เติ้งเราใจอ่อนนะครับสำหรับ จีร้อยแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับ
แล้วก็
แล้วทะเบียนนะสตรงสเตอร์
ถ้าเอาร้อยเหมือนเดิมก็ได้หรือจะย้ายเข้าเมืองการหรืออ๋อเปลี่ยนได้นี่เดี๋ยวต้อง
ซีเป็นไงเนี่ย
นี่เป็น
คุย เราเรื่องทะเบียน
ไม่ แปดหนึ่ง
ขอบคุณนะ คุณเวลาเสนอเจฟฟี่อ่ะ
ไปดูครับ
มันใช่ มันใช่ แต่ตังค์ไม่ใช่
อืม
<coughs> แต่มันใช่
อันนี้รถเขามาฝากร้านอ๋อขายขายนะครับ จี เอส พันสองนะครับ พันสองก็พอแล้ว
ตี ตี
งามจริงๆ
พี่ครับขอขอลองคอมได้ไหมพี่
เลยครับ ตอนนี้พี่ตีจะลองคล่อมนะครับ จี เอส นะครับ อาร์ พันสอง จี เอส นะครับ โอ้ยมัน โอ้อะไรครับเนี่ย เอาละครับ น้ำแทนเขาเอามาล้าง นี่แหละครับเราอยู่โอลิงนะครับ
อันนี้ก็ช่างป้อมแล้วเหรอ
อ้าวโกป้อมเอามาเธอแล้วเหรอ ไม่ใช่นะครับ
ป้อมมาเธอมาคันนี้ได้นะบ๊อบเบอร์เนี่ย
บ๊อบเบอร์ครับโกป้อมเหมาะกับโกป้อมครับ ส่วนคันนี้นะครับ ทีร้อยส้มดำ ปีไหนครับเนี่ย
นี่แบบ
นี้ปีสองพันสิบห้านะครับ
บำรุงจ๋าเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ Beast Bike Shop นะครับ Beast Bike Shop